เรา อะไรที่มันเนี่ยเราก็ทำไปไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ดูครับ ผมให้แค่เชื่อม แล้วก็ไม่รู้ทำอะไรให้ผมดูเด้อ
เฮ้ย
ขับออกดิ
ครับจอดตรงนี้ก็ได้ครับ
ช่างเก่งเล่นผมไปแล้ว ก็ไม่พ่นไปพ่นตากแดดเนาะ
เออเนาะเราก็โง่ โอ้
ก็มานั่งอยู่ดู ชิลมากเลย โอ้ มันไม่มีรองพื้นอ่ะ
รองพื้น นี่ โอ้ยตรงนี้ชิวๆไม่ต้องร้องมันแล้ว พ่นหลายๆรอบ ส้มแป๊ดครับ <laughs> โอ้ย
ท่อมาจากเชียงกง
<laughs>
ช่างเล่นช่างเก่งเล่นผมไปแล้ว
โอ้เสียจ้าขับเองเลย
เลดมันไม่เกาะดิ
ก็ดีอยู่นะช่างเอี๋ยว ฮะโห พ่นบ่ แค่สีบ่ ส้มแดงเนาะโอ้โหโคตรรู้เลยล่ะ ไม่ช่างเอี๋ยว
โอ้ย
โอ้ย
ช่างเก่งมาว่ากันสนิมครับ
ทำให้มันดูดีๆหน่อย
แบบไหนเนาะกันสนิมเนี่ยบัดนี้
มาแบบโกโลโกโซเลย น่าเกลียดสวย
มาเหมือนเงาะป่า แต่กลับไปเหมือนราชา แห่ท่อพักสีส้ม
เดี๋ยวแห้งก่อน ช่างเอี๋ยว ใจเย็น เลย ครับ
ท่อพักสีส้มครับ
เกิดอะไรขึ้น โอ้ลืมจะได้เห็น โอ้ยลืมเลย
เหล็กอะไรนะ
เด็กขัด ผมลืมทำลูกค้านั่นแหละของลูกค้านั่นไม่หนู เมตร60มันยาวไม่หนูลืม โอเคไหมครับกำลังวิ่ง
โอ้ไหลดีเบาคันเร่งกว่าเดิมเยอะ
ได้ลั่น
ดูสีส้มนะ
ทำดีๆหน่อย
ท่อสีส้ม
อะไร
ไอ้รถนี่หอนดีเลยวะ เอาดินไปลงตรงไหน พอ เดี๋ยวมันจะแห้งไม่ทันเนี่ย
อ่ะ
ซื้ออะไรครับ
หมดไปก่อนใช่แล้วก็ไม่พูด
นี่ก็ ทำท่อพัก <coughs> 360ครับทำท่อพัก360ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับเบานะครับตัวนี้ นี่ผมก็ ซื้อไส้มา แล้วก็ มา ประกอบนะครับมาประกอบอยู่นี่ ก็จะเอาตัวนี้ออกครับ เนี่ยท่อตัวใหญ่ออก เนี่ย อันนี้ ดูนะครับ ผมยกมือเดียวนะเนี่ย ไม่ไหวนะครับ ต้องใช้แรงอย่างเยอะเลยตัวเนี้ย เนี่ย นี่ท่อพักเดิมๆนะครับหนัก หนักนะครับ เราสร้างใหม่ดีกว่า ให้มันเบา สร้างใหม่เหมือนอย่างนี้ดีกว่าหลอกเอาตัวนี้หุ้มเอาเนี่ย ตัวใหญ่ๆเงี้ย หุ้มเอา แล้วก็แปะ แบบนี้ก็พอครับ ไม่ได้เชื่อมครับข้างนอกก็ไม่ได้เชื่อม ข้างนอกก็ไม่ได้เชื่อม ไม่ได้เชื่อมนี่ก็ไม่ได้เชื่อม ขี้เหร่ครับ ไม่ได้เชื่อม เอาถือให้หน่อย
บ่แม่นใช้ถืออันนั้น
บอใคร นี่ท่อแตกแล้วเนี่ย
ของใคร สีแห้งแล้วบ่
ครบยังสายรัด
เท่าไหร่ ครับ บาท ทำอะไรเนี่ย
เอาเลย
แก้บางคน
เก่งไม่ได้
ได้
ไปงั้นผมไปแล้วครับ
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณช่างเอี๋ยวมากครับ
ขอบคุณครับ ไป
เอา
เอา
ถือแม่บ่มีมือ
เว้ย
เอา
แล้วถืออยู่ไม่ใช่มือบอก เจ๊กลับแล้วครับ
อ้าวเสร็จแล้วบ่ช่างเอี๋ยว ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว
อันเนี้ยมือเขาเจ้า
ฮะ
อันเนี้ยอดเขา
ค่อยๆไปแล้วช่างเอี๋ยว180ขั้นต่ำ
ช่างเก่งบอกว่าไม่ลั่นไม่เอาตังค์ครับ ท่อisuzu 360
ยัง
ครบอย่าง
หึ
ฝุ่น
7
ทำทุกอย่างเลยอยู่นี่ ผม ตัวนี้ผมซื้อไส้ ทำไส้ให้ช่างเก่งทำไส้ให้ ไส้ผมซื้อมาจาก สุราษฎร์ครับสุราษฎร์ แล้วก็เอามาห่อ ทำแป้นใหม่ ดูมือ เดี๋ยว ทันไหม ทันไหม ก็ ห่อ น้ำหนักก็ จะเบากว่าเดิมครับ น้ำหนักก็จะเบากว่าเดิมประมาณ ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ ก็ ประมาณครึ่งหนึ่งถ้าเรา ไอเนี่ย ยกท่อพักดูลองยกดูครับไม่เชื่อ สุดจริงๆครับเบาจริงๆเบามาก เบามากก็ ใครสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ อยากได้แบบไหนนะครับโอเคครับ บ๊ายบาย ดูหน้าเต็มเลย ไปแล้ว